เอ อี เอ เอ ก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ
Nope.
วันนี้ผมก็มาแจก item code นะ เป็นสกินนะ ระดับ Heroic นะ มีให้เลือกกันถึง ห้า ตัวเลยนะ ก็จะมีคิกซี่ อิลูเมีย แอททิก ทูเรน แล้วก็อาดูอินนะ
Wow.
นอกจากนี้นะ ก็ยังมีกรอบรูปโปรไฟล์ท่าเต้นมอทอส แล้วก็อิโมจิต่างๆนะ อีก สองสาม อิโมจิ ก็คลิกที่กล่องกิจกรรมด้านขวานะ พอคลิกเข้ามากิจกรรมแล้วก็เลือกที่ประกาศเกมนะ ข้างบนสุดเห็นไหม แล้วก็นี่แลก item code ที่นี่กดคลิกเข้าไปเลย มันก็จะมาเปิดหน้านี้นะ แล้วก็ใส่ item code นะ ตามนี้นะ นี่ นี่ item code นี้เลย ใครที่ใส่ไม่ทันก็กอดูเอานะ แล้วก็กดยืนยัน นี่เห็นไหมแลก item code สำเร็จแล้ว ยอด เดี๋ยวผมจะออกไปรับนะ ว่ามันได้จริงหรือเปล่า
Okay.
ลองดูนะ มันก็จะอยู่ในกล่องข้อความนะ ก็เข้ามาระบบ นี่เห็นไหม เป็นตาอัญเชิญสกินนะ เดี๋ยวผมก็จะกดรับไว้ก่อนนะ แต่ว่าผมจะเอาไว้เปิดตอนท้ายทีเดียวเลยนะ มาต่อกันเลย กันด้วย item code ที่สองนะ ก็เข้าไปที่เดิมนะ ประกาศแล้วก็แลก item code นะ ก็ใส่รหัส item code ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวรอบนี้พี่จะค้างไว้แบบว่าช้าๆหน่อยนะ จะได้ใส่กันทันนะ นี่ โอเค กดแลก แลก item code สำเร็จแล้ว ทีนี้ก็จะกลับไปดูเหมือนเดิมนะ ว่าได้จริงหรือเปล่า กลับไปที่กล่องข้อความนะ เข้าไปที่กล่องข้อความ ระบบเห็นไหม นี่ก็จะเป็นกรอบรูปโปรไฟล์นะ ทะเลนะ สดใสสดใสเลยนะ ก็เก็บไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเปิดตอนท้ายทีเดียวนะ ก็
Okay.
มา item code ชิ้นต่อไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นของมอทอสนะ ใครยังไม่มีก็ลองมากดแลกกันดูนะ
Nope.
ก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะ หน้านี้เพื่อให้พิมพ์กันทันนะ ก็จะได้ไม่ต้องกอไปกอมานะ ย้อนไปย้อนมา แล้วก็กดยืนยันนะ ได้ item code สำเร็จ แล้วก็จะไปที่กล่องข้อความนะ เราจะไปรับ ท่าเต้นกันนะ ดูว่า ท่าเต้นนั้นได้มาหรือเปล่านะ ไปที่ระบบนะ นี่เห็นไหมท่าเต้นมอทอสกดรับมาเลย พี่ก็จะกดยืนยันไว้ก่อนนะ แต่ว่ายังไม่ได้กดเปิดนะ เดี๋ยวเรามาแลก item code ชิ้นต่อไปกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอิโมจินะ เอาไว้กดใส่หน้าเพื่อนนะ แบบว่าเฟี้ยวๆเลย ก็โค้ดนี้เลยนะ พิมพ์ดูนะ พี่ก็จะค้างไว้สักแป๊บหนึ่งนะ จะได้ ใส่กันทันนะ อ่า แล้วก็กดยืนยันนะ ก็แลก item code สำเร็จ เห็นไหม แล้วก็ ออกไปรับเหมือนเดิมนะ ก็เข้าไปที่กล่องข้อความเหมือนเดิม มาดู นี่เป็นรูปอิโมจิ zip นะ เป็นรูป zip นะ เจ็ดวันเลยนะ พี่ก็กดรับไว้ก่อนนะ แต่ว่าก็ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวเอาไว้เปิดตอนท้ายทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็มาแลก item code ชิ้นต่อไปกันเลยนะ ก็ใส่รหัสนะ โค้ดนี้เลยนะ ก็ลองพิมพ์กันดูนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะถามว่าผมไปเอา item code มาจากไหน เอามาจากกิจกรรมนะ ก็หามาให้นะ ก็กดแลก item code นะ แล้วก็ไปรับที่กล่องข้อความนะ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ อิโมจินะ อันนี้เป็นอิโมจินะของลาวิล แล้วก็ มาแลกกันต่อเลยนะ item code นี้ก็เป็น item code สุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น เอฟเฟกต์วาร์ปนะ เอฟเฟกต์วาร์ปกลับบ้านอะอย่างเฟี้ยวๆเลยอันเนี้ย ก็โค้ดนี้แล้วนะ ก็ใส่แล้วก็กดแลกกันดูนะ กดยืนยันปุ๊บแลก item code สำเร็จเห็นไหมแล้วก็ไปเปิดดูในกล่องข้อความเหมือนเดิม เข้าไปเลย นี่เห็นไหม วาร์ปกุ๊กกูเอาไปวาร์ปกลับบ้านนะเฟี้ยวๆกันเลย ก็ สำหรับ item code วิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปหา skin ที่แบบว่าเฟี้ยวๆมาให้นะ
Okay.
item code อะรอกันด้วยนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมากดรับนะ กดเปิดนะ แล้วก็รับ item นะที่แลกมานะ ก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะที่เคยแลก item code พวกนี้ไปแล้วนะ มันก็จะไม่สามารถแลกได้นะ รหัส item code เนี่ย ที่เคยแลกไปแล้วอะ่ะ เอออันนี้ผมก็ไปหามาให้นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยแลกนะ นี่ก็จะมี skin ที่ผมบอกนะ อันนี้ผมก็มีหมดแล้วนะ skin พวกนี้ ผมก็จะเลือกเป็นม้วนคัมภีร์ไปนะ เพราะว่า skin มันซ้ำแล้วอะมีหมดแล้วอะ พี่มีทุก skin นะครับ บอกเลยยังเฟี้ยว ก็แลกคัมภีร์ไปนะ อันนี้ เดี๋ยวก็แลกเก็บไว้คัมภีร์ แล้วที่เหลือเดี๋ยวผมก็จะกด เปิดหมดเลยนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เล่น ROV อยู่นะ ตอนนี้ผมเล่น solo rank คนเดียวนะ ใครอยากจะมาเล่นด้วยกันนะก็ ทิ้งชื่อไว้นะ คอมเมนต์ชื่อไว้ใต้คลิปนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะมา add ชื่อในเกมนะ แล้วก็ ใครเล่นตำแหน่งไหนก็บอกไว้ด้วยนะ บอกได้นะ เพราะ ผมก็เล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะ เดี๋ยวจะได้มาเล่นด้วยกันนะ เวลา เวลาเล่นด้วยกันผมก็จะอัดคลิปไปด้วยนะ ทำคลิปวิดีโอไปด้วย แล้วก็จะเอามาลงในช่องนะ เพื่อนๆก็สามารถมาเปิดดูการเล่นของตัวเองได้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
Run.